ไว้ก่อนนะครับสมิงดำ เอาเลยครับต่างคนต่างแลกศอกกันนะครับ หมัดเข้าไปก่อนนะครับสมิงดำ เกี่ยวแล้วแทงครับขาไปขึ้นไปค้างต่อยด้วยหมัดต่อยด้วยหมัด นี่ก่อนก่อนแลกศอกครับนี่ครับต่างคนต่างงัดขึ้นมาใช้ครับคิดเหมือนกันครับ แต่ว่า จังหวะแตกนั้นฝั่งของสมิงดำแตกก่อนนะครับดูครับ เนี่ยครับต่างคนต่างใช้ครับตั้งศอกแล้วดันไปข้างหน้า
โอ้โห เห็นรอยแตก
ก็เป็นลักษณะทัดมาลานะครับแตกเลยครับนะครับบริเวณตีนผมนะครับจังหวะแทงแหลมๆครับ ดูนะครับเข้าไปแล้วแทงเลยครับ ทีบไม่ให้เข้า เข่าโยนครับ มีหักศอกอีกครับระยะใกล้ พยายามจะใช้ศอกนะครับ ฝั่งของเพชรรุ่งเรือง ใช้บ่อยมากนะครับ
ครับนี่ฮะ
หมดยกสี่ครับดูนะครับ เข้ามาสับศอกซ้ายครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ จังหวะเข้าครับถีบหน้าครับ โดนศอกสั้นของสมิงดำครับระยะประชิดเข้าซอกคอ super slow นะครับดูนะครับ ตีคืนครับ มีจังหวะตีคืนนะครับ โดนศอกอีกครับเกิดขึ้นนะครับ นี่เป็นภาพรวมของเพชรรุ่งเรืองกับสมิงดำนะครับตั้งแต่ต้นยกนะครับ ดูนะครับจังหวะคนหนึ่งขาค้างนะครับมีหมัดขวานะครับ ถีบไม่ให้เข้าตรงนี้โยนเข่าครับ จังหวะ แทงแลกกันครับซ้ายต่อซ้ายสับศอกสั้นนี่นะครับ นี่ครับจังหวะเข้ามาของ เพชรรุ่งเรืองและสับศอกนะครับ ก็เป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีนะครับ แผลที่แตกก็เกิดขึ้นจากการใช้ศอกของเพชรรุ่งเรืองนะครับตั้งศอกแล้วดันเข้าไป ลูกนี้ประธานลูกพักกับถีบหน้า นี่ครับ ลูกนี้ดักแทงครับ แทงลิ้นปี่เลยครับ
ชนะไปครับ
และสุดท้ายสมิงดำเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
คะแนนก็เป็นเอกฉันท์ทั้งสามเสียงครับสี่สิบแปดกับสี่สิบเก้าสมิงดำชนะไปครับนี่คือการชนะด้วยสมอง